จริงๆการปรับครม.ครั้งนี้เป็นสิ่งที่คาดการณ์กันไว้อยู่แล้วนะคะเพียงแต่ว่าแรงกระเพื่อมจากคลิปเสียงเนี่ยมันเขย่าให้เกิดวิกฤตศรัทธาต่อตัวนายกต่อรัฐบาลให้หนักหนามากยิ่งขึ้นการปรับครม.ครั้งนี้มันจะช่วยตอบโจทย์ในการเรียกวิกฤตศรัทธาคืนมาหรือว่าในการที่จะปรับแก้ในเรื่องของการทำงานของครม.ที่บางทีไม่ตรงเป้าตรงจุดได้มากน้อยแค่ไหนนะคะมาร่วมวิเคราะห์เพิ่มเติมกับรองศาสตราจารย์โอฬาร ถิ่นบางเตียวรองคณบดีคณะรัฐศาสตร์และนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพากับเราค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับคุณจิตรชาตาครับสวัสดีครับคุณพินภาครับสวัสดีทุกท่านครับ
ค่ะ
อาจารย์น่าจะพอเห็นกันแล้วแหละว่าหน้าตาของครม.เบื้องต้นที่มีการหลุดโผออกมาเนี่ยเป็นยังไงอาจารย์เบื้องต้นถ้าเกิดว่าประเมินดูแล้ว การปรับครม.ครั้งนี้จะช่วยตอบโจทย์ในเรื่องของการฟื้นวิกฤตศรัทธาในเรื่องของการทำงานได้มากน้อยแค่ไหนคะอาจารย์
คือสองประเด็นนะครับถามว่าจะฟื้นนะครับวิกฤตศรัทธาได้หรือไม่นะครับคือถ้าไม่มีคลิปหลุดนะครับของท่านนายกเนี่ยนะครับการปรับครม.ครั้งนี้ไม่ว่าจะและยิ่งปรับใหญ่แบบนี้นะฮะจะ
ค่ะ
ค่ะ
ฟื้นวิกฤตศรัทธาความเชื่อมั่นได้ระดับหนึ่ง คือก่อนหน้านี้นะครับถ้าเรามีกระแสข่าวเรื่องการขอคืนกระทรวงมหาดไทยจากพรรคภูมิใจไทยตอนนั้นนะครับหลายคนก็มองว่าเป็นการขอคืนเพื่อกระชับอำนาจ
ค่ะ อืม
เป็นการปรับนะครับเพื่อนะครับมองในมิติการเมืองเป็นหลักไม่ได้เกี่ยวข้องกับปัญหาสาธารณะ
ค่ะ
นะครับก็คือความชอบธรรมนะครับมันน้อยแต่พอมาปรับแบบนี้ถึงแม้ว่าเราดูภาพรวมโอเคละการปรับใหญ่นะครับเพื่อให้มีการเกลี่ยนะครับตำแหน่งที่นะครับแต่กรณีคลิปหลุดนะครับมันทำลายความเชื่อมั่นนะครับทำลายความไว้วางใจของประชาชน อันนี้ต้องแยกออกจากกันนะครับพอทำลายความเชื่อมั่นทำลายความไว้วางใจเนี่ยการปรับนะครับมันก็นะครับอาจจะไม่ได้ทำให้ความไว้วางใจของประชาชนนั้นกลับมาดีขึ้นนะครับแต่เป็นการปรับเพื่อกระชับอำนาจเข้าไปอีกนะครับเพื่อที่จะเอาตำแหน่งนะครับแต่ตำแหน่งมากระจายผลประโยชน์ให้กับบรรดาพรรคร่วมคือแน่นอนนะบรรดาพรรคร่วมที่คิดอะไรไม่ได้ไกลมากนักทางการเมืองก็คงผลประโยชน์กันในระยะต้นแต่การปรับแบบนี้อย่างที่ผมผมนำเรียนตั้งแต่ต้นว่าความเชื่อมั่นของคุณแพทองธารความไว้เนื้อเชื่อใจซึ่งในทางการเมืองนี่สำคัญมากนะครับคือในทางการบริหารอำนาจเนี่ยเราก็คิดว่ามีวาระนะครับสี่ปีตามกฎหมายใช่ครับแต่ไอ้ความไว้เนื้อเชื่อใจของประชาชนเนี่ยมันไม่มีวาระถ้าประชาชนหมดความไว้เนื้อเชื่อใจความชอบธรรมก็หมดลงณเวลานั้น รัฐบาลคุณแพทองธารอยู่ในสองสมสองเงื่อนไขนี้ครับพยายามกระชับอำนาจเพื่อที่จะบริหารอำนาจให้ได้ต่อไปนะครับแต่ความไว้เนื้อเชื่อใจมันมันพังทลายลงแล้วเพราะฉะนั้นการปรับครม.ของคุณแพทองธารเนี่ยผมว่าปรับเพื่อที่จะขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ทางการเมืองในระยะสั้นแค่นั้นเองครับ
บาลถ้าเกิดมีการปรับครม.แล้วเนี่ยจะอยู่ได้นานแค่ไหนในในเมื่ออาจารย์บอกว่าอาจจะอาจจะทำให้ความเชื่อมั่นเนี่ยกลับมาไม่ได้และทางพรรคเพื่อไทยก็ออกมาบอกแล้วว่านะคะจะไม่มีการยุบสภาหลังร่างพรบงบประมาณปีหกเก้าผ่านอาจารย์มองเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
ครับ ก็เห็นใจนะครับคือเข้าใจว่าทางพรรคเพื่อไทยก็ประเมินนะครับสถานการณ์อย่างที่ผมบอกครับว่าหลักการทางทางรัฐศาสตร์หลักการทางการเมืองการปกครองแบบประชาธิปไตยเนี่ยเขารู้นะครับว่าสิ่งที่ท่านนายกทำลงไปนั้นนะครับมันทำลายความเชื่อมั่นมันหมดความชอบธรรมในทางปรัชญาการเมืองแล้วเขาก็ต้องพยายามบริหารอำนาจเนี่ยให้กระชับนะครับก็จะบอกว่าอย่างไรเสียก็พยายามที่ให้ผ่านงบประมาณปีหกเก้าซึ่งผมก็ประเมินนะว่าไม่ใช่ไม่ใช่เฉพาะกฎหมายฉบับนี้นะในระยะเวลาจำกัดผมก็ประเมินรัฐบาลเพื่อไทยก็รู้ว่ากฎหมายสำคัญสำคัญที่ไม่ใช่พรบงบประมาณอาทิเช่นนะครับพรบสถานบันเทิงครบวงจรเรื่องนี้นะครับก็ต้องผ่านให้ได้นะครับเพราะเป็นกฎหมายสำคัญที่จะนำไปสู่การแก้ปัญหาความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับกับกัมพูชานะครับรวมไปถึง เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ปัญหาเกี่ยวข้องกับนะครับเกาะกูดที่มันมีปัญหาหลายๆอย่างนะเรื่องพวกนี้นะครับมันมันเป็นสิ่งที่รัฐบาลเพื่อไทยต้องทำให้ได้ภายในเวลาระยะเวลาจำกัดประการต่อมาผมคิดว่าระยะเวลาอันสั้นนี้รัฐบาลเพื่อไทยเองก็ต้องกำจัดศัตรูทางการเมืองของเขาให้ได้ ที่เช่นทำอย่างไรก็ได้ที่เช่นทำอย่างไรก็ได้ให้กระบวนการดำเนินการเรื่องหัวสวนั้นจบ
อืม
นะครับให้ไวที่สุดเพื่อนำไปสู่การยุบพรรคภูมิใจไทยและตัดสิทธิกรรมการบริหารพรรคเวลาอันจำกัดตรงนี้ครับมันก็เป็นเวลาที่พรรคเพื่อไทยจะต้องรีบเร่งปฏิบัติรวมถึงการขับเคลื่อนนโยบายประชานิยมเต็มรูปแบบก่อน
อืม อืม อืม
ค่ะ
ที่จะนำไปสู่การยุบสภาไปเลือกตั้งใหม่ เช่นเดียวกันนะครับฝ่ายค้านพรรคเพื่อไทยอาโทษที่พรรคภูมิใจไทยหรือพรรคประชาชนรวมไปถึงนะครับกระบวนการภาคประชาชนเนี่ยก็มีเวลาพอๆกันนะครับ
ค่ะ
ต้องกดดันต้องทำอย่างไรให้กระบวนการนิติสงครามนั้นดำเนินไปอย่างเช่นการไปยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญนะครับให้ท่านนายกปฏิบัติหน้าที่และจะต้องขับเคลื่อนนะครับนำไปสู่การร้องการยุบพรรคเพื่อไทยด้วยเช่นเดียวกันโดยเฉพาะการครอบงำของคุณทักษิณ
ค่ะ
อืม
ทั้งสองฝ่ายมีเวลาจำกัดพอๆกันใครนะครับสามารถวางยุทธศาสตร์การเมืองได้เร็วกว่า
ค่ะ
และดำเนินการได้เร็วกว่าคนนั้นชนะครับ
ค่ะ
ค่ะอาจารย์พูดถึงเรื่องของคดีหัวสวก็เลยอยากจะถามอาจารย์ในเรื่องของพรรคภูมิใจไทยอาจารย์มองว่าพรรคภูมิใจไทยเนี่ย มีการเดินเกมผิดไปหรือเปล่าเพราะตอนแรกเนี่ยที่พรรครวมใจไทยนั้นถอนตัวก็คงจะคาดคิดว่าพรรคร่วมอื่นๆอาจจะถอนตัวตามมาแต่ปรากฏว่าพรรคร่วมเนี่ยไม่ถอนตามมาแล้วก็มีการเดินหน้าจัดตั้งจับมือ ปรับครม.กันใหม่ด้วยเนี่ยคะอาจารย์มองตรงนี้ยังไงบ้างพรรคภูมิใจไทยหลังจากนี้จะยังไงคะ
ผมคิดว่าเขาไม่ประเมินการผิดนะผมคิดว่าเขามองเห็นแล้วว่าการที่เขาถอนตัวมาเนี่ยนะครับ มันเป็นจุดสำคัญที่เขาจะสามารถกลายเป็นตัวแทนของพรรคอนุรักษ์นิยมได้เต็มที่
อืมค่ะ
คือผมเชื่อภูมิใจไทยคงประเมินแล้วว่านะพรรครวมไทยสร้างชาติก็ไม่ได้เป็นพรรคอนุรักษ์นิยมจริงหรอกครับ ทั้งหมดเนี่ยผมคิดว่านักการเมืองเขารู้ว่านะครับนะครับเป็นนักการเมืองที่หวังตำแหน่งนะครับเห็นไหมครับ เสียงที่วิพากษ์วิจารณ์จากพรรคประชาธิปัตย์ก็ดีเสียงที่วิพากษ์วิจารณ์จากรวมไทยสร้างชาติก็ดีมันเป็นเสียงที่ทุกคนจะเทมาที่ภูมิใจไทยในระยะยาวภูมิใจไทยจะกลายเป็นพรรคอนุรักษ์นิยมตัวจริงเสียงจริงและผมก็ประเมินว่าภูมิใจไทยคงประเมินแล้วแหละว่ารัฐบาลนี้นะครับได้ทำลายความเชื่อมั่นได้ทำลายความศรัทธาจากประชาชนไปแล้วอยู่ได้ก็ได้ไม่นานนะครับอยู่ได้ก็นะครับยากที่จะไปถึงการครบวาระสี่ปีและอาจจะเกิดอุบัติเหตุทางการเมืองตอนไหนก็ได้และอย่างที่ผมบอกนะครับการที่ออกมาแบบนี้หลายคนตกใจว่าทำไมภูมิใจไทยกลายเป็นฝ่ายค้านแต่ผมเชื่อเกมหรือว่าความชั้นเชิงภูมิใจไทยเขาก็ต้องยังไงมียุทธวิธีอย่างอื่นนะครับที่ต้องปิดเกมพรรคเพื่อไทยยุบพรรคเพื่อไทยให้ได้เช่นเดียวกัน
อืม อืมค่ะ
นะครับและถ้ายุบพรรคเพื่อไทยเมื่อไหร่นะเลือกตั้งครั้งหน้านะถ้าเกิดว่าเขายังอยู่นะฮะ
อืม
กระแสคะแนนนิยมของพรรคอนุรักษ์จะไม่เหลือหลออยู่เลยในพรรครวมไทยสร้างชาติเพราะมันเปิดเปิดเปิดเผยท่าแท้ว่าสุดท้ายเขาตัวเองก็เป็นนักการเมืองที่นะครับพูดหล่อหล่อหล่อเพื่อหลอกประชาชนไปวันๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ อาจารย์พูดให้เห็นโจทย์ของทั้งสองฝ่ายเลยนะ ขณะนี้ทั้งฝั่งรัฐบาลเองและฝั่งที่เป็นฝั่งอยู่ตรงข้ามกับทางรัฐบาลเองว่าอยู่ในระยะเวลาที่จำกัดใครจะทำให้ยุทธศาสตร์ของตัวเองลุล่วงได้ก่อนกัน
ใช่ครับ
ทีนี้อาจารย์วางกรอบไว้ประมาณไหนคะอาจารย์ระยะเวลาจำกัดที่ว่าอายุรัฐบาลที่ว่าน่าจะเหลืออยู่น้อยไม่ครบเทอมเนี่ยอาจารย์ให้ถึงมากน้อยแค่ไหนสิ้นปีถึงไหมคะ
คือ ผมประเมินไว้ประมาณสิ้นปีนะครับก็คือทั้งสองฝ่ายมีเวลาสิ้นปีนะครับม็อบมวลชน
ค่ะ
ลงถนนการขับเคลื่อนกันนะครับในเรื่องของนิติสงครามและองค์ประกอบต่างๆไม่ว่าจะเป็นคดีอย่างคุณทักษิณเนี่ยมันประมาณหนึ่งปีเช่นเดียวกันพรรคเพื่อไทยก็ต้องนะครับทำให้ได้ภายในหนึ่งปีหลังจากนี้นโยบายนิยมนโยบายประชานิยมอะไรที่มีอยู่ต้องทำการแก้ปัญหายาเสพติดต้องทำนะครับผลักนโยบายออกมานะครับเรื่องของ
ค่ะ ค่ะ
เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม เรื่องนะครับเกาะกูดยังไงก็ต้องรีบทำ
อืม ค่ะ
คาสิโนก็ต้องรีบทำนะครับรวมไปถึงทำให้นะฮะเกิดการยุบพรรคภูมิใจไทยก็ต้องทำ
ค่ะ อาจารย์นิติสงครามที่ว่าเนี่ยมันมันรวมไปถึงกรณีที่ทางสวเขาก็ไปยื่นกับศาลรัฐธรรมนูญโดยหนึ่งในนั้นนั่นก็คือเรื่องของการให้
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
นายกเนี่ยยุติการทำหน้าที่ไปก่อนอาจารย์ประเมินความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนที่ศาลจะให้นายกหยุดปฏิบัติหน้าที่นะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ซึ่งอย่างนี้เราก็ไม่ไม่มั่นใจว่าดุลดุลพินิจศาลนะครับ แต่เราเห็นการเคลื่อนตัวขยับขับเคลื่อนเนี่ยเร็วมากนะครับถูกไหมตอนนี้นะครับเรื่องไปถึงศาลรัฐธรรมนูญแล้วครับ ใช่ไหมก็คือแสดงแบบนี้ถ้าเราเปรียบเทียบกับคดีอย่างคุณเศรษฐา นะครับ เราก็จะเห็นว่ามันไวมากและและเที่ยวนี้ไวกว่านั้นอีก และประการต่อมาเนี่ยเดี๋ยวพอเจ็ดวันหลังจากนี้ผมเชื่อว่าจะมีคนไปร้อง
อืม ค่ะ
นะฮะเรื่องการตั้งนะฮะครม.ของของคุณแพทองธารเพราะผมเชื่อว่าหลายๆคนเองแม้กระทั่งคุณพีรพันธ์เองก็ยังมีเรื่องที่อยู่ในปปชเรื่องนะครับอ่าแจกถุงยางชีพถูกไหมเรื่องการถือครองหุ้น คุณแพทองธารอาจจะถูกร้องอีกนะไม่ใช่แค่เรื่องของคลิปกัมพูชาแต่เรื่องการตั้งครม.คือตอนนี้มันอยู่ในจังหวะหน้ามืดทุกคนอยากได้ตำแหน่งอ่ะ
อืม ค่ะ อืม
แต่ทุกคนก็มีคดีอย่างเช่นสสบางท่านน่ะก็มีคดีไปทำร้ายร่างกายนะครับของคนในจังหวัดตัวเองแต่ตอนนี้ยังไม่เป็นข่าวแต่เชื่อได้ว่าพอตั้งเสร็จปั๊บจะมีข่าวออกมามีคลิปออกมา
ค่ะ ค่ะ
รัฐบาลก็พังอีก
อืม ไม่ง่ายเลยนะคะ โจทย์แต่ละอย่างนะคะขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์คะ
ไม่ง่ายเพราะว่าผมได้ข่าวว่า ครับครับครับผมครับ
รองศาสตราจารย์โอฬารถิ่นบางเตียวนะคะ รองคณบดีคณะนิติศาสตร์ รัฐศาสตร์และนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพานะอาจารย์